โอเค ในช่วงนี้เนี่ยมีผู้เล่นใหม่เยอะมากๆเลยนะ แล้วก็มีคนถามเข้ามาเยอะมากว่าหาชุดดำน้ำยังไงที่ผมใช้ในคลิปวิดีโอที่เวลาผมเล่น Heist หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะเห็นนะว่ามันจะมีชุดดำน้ำก็จะมีถังที่เป็นถังออกซิเจนประมาณนี้ ก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะ ไอชุดดำน้ำเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเอาไว้ใช้ดำน้ำได้แบบไม่จำกัดเลยนะ แล้วก็เราจะดำน้ำเล่นหรือเอาไปทำ quest จะหาสมบัติจะหาหอยอะไรก็ได้หมดเลยอะแต่วิธีการหาของมันก็คือให้เราไปที่ร้านเสื้อผ้า มันก็จะเป็นรูปร้านเสื้อผ้าอะไรก็ได้ที่อยู่บน map หรือว่ามาที่เดียวกับที่เห็นในคลิปก็ได้ แล้วก็เข้าไปที่เคาน์เตอร์นะ เดินเข้าไป เสร็จแล้วก็เลือกหาหมวดชุดดำน้ำก็ตามที่เห็นในคลิปอะแค่นั้นแหละง่ายๆนะ ราคามันจะแพงนิดนึง แต่ว่ามันใช้งานได้ค่อนข้างคุ้มถ้าเราดำน้ำบ่อย โอเคคำถามต่อมานะ หลังจากซื้อมาแล้วจะเซฟเอาไว้กดใช้ยังไงอย่างที่ผมเคยกดให้ดูทำตามในคลิปเลยง่ายมากๆ อย่างแรกเนี่ยก็ถ้าเราใส่ชุดดำน้ำอยู่แล้วนะ หรือว่าเพิ่งซื้อมาเนี่ย ก็ให้เข้าไปที่แคชเชียร์อีกทีนึง แล้วก็กด edit save outfit แล้วก็กดช่องว่างที่มันเขียนว่างอยู่นะ มันเขียนว่า empty ภาษาอังกฤษเนี่ย ก็กดเข้าไปแล้วก็ตั้งชื่อเสื้อผ้า จะตั้งชื่ออะไรก็ได้แบบที่เราจำได้ง่ายๆนะ ตั้งชื่อเสร็จก็กดตกลงก็โอเคนะ แล้วเวลาใช้เนี่ย วิธีใช้ก็คือกด interaction menu ขึ้นมา แล้วก็เข้าตามที่เห็น เลือกคำว่า style แล้วก็กดเลื่อนลงมาก็จะมีให้เลือก outfit เราก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาดูอะไรว่าชุดไหนที่เราเซฟไว้ที่เราอยากจะใช้ ถ้าเจอชื่อที่เราอยากจะใช้แล้วก็กด enter มันก็จะเปลี่ยนชุดให้ตามที่เห็นในคลิปเนี่ย แล้วก็ชุดดำน้ำเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะใช้ได้ทุกภารกิจ หรือว่าใช้ได้ทุกอย่างในเกมนะ บางทีมันก็ใช้ไม่ได้อย่างเช่นพวก Heist Final อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าใน Heist Cayo เนี่ยภารกิจ scope มันจะสามารถใช้ได้นะไอภารกิจตอนที่เราไปหาพวกของหลักของรองอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไปถ่ายรูปไป หาทางเข้าในท่อระบายน้ำก็ใส่ชุดดำน้ำได้เลยง่ายๆ หรือจะเอาไว้ใช้ดำน้ำหนีตำรวจตอนที่เราติดดาวก็ได้ก็คือแบบแล้วแต่เราจะครีเอทีฟเอาเลย เอาเป็นว่าถ้าเกิดมีปัญหาอะไรหรือไม่เข้าใจยังไงก็คอมเมนต์มาบอกผมนะ แล้วถ้าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์ด้วย แล้วเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ตอนนี้ขอตัวไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย